สาวโพลีส้มนะพี่
ครับผมเสื้อสาวอวบโพลีส้มวันนี้ขายโปรโมชั่น สองพันสองร้อย พอค่ะ สองพันสองร้อย นะ ลูกเลย ผมพาขึ้นมา
ยังยัง
มันดับอ่ะมันจะขึ้นอะไร
โซน
มันดับ เปิดไม่ได้
ท่าน เอียงเอียงไปกลับไปหน่อย
ไม่รู้ทำไมกระสอบเอียงกระโทโล่งั้นน่ะ กระสอบเบี้ยวเลย ลูกค้า เสื้อสาวอวบโพลี่ส้มนะคะปกติ สองพันห้าร้อย วันนี้ขายราคา สองพันสองร้อย บาทนะคะ ราคาโปรโมชั่นหน้าร้อนเลย ตัวนี้งานเกรดขึ้นห้างเลยนะคะ
อันนี้บอกพี่
ขึ้นมา อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นว่ารีวิวอ่ะ ขึ้นแล้ว อ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋า นะตัวนี้งานเกรดขึ้นห้างนะคะลูกค้าตกตัวประมาณ สิบเอ็ด บาท วันนี้น้องเบี้ยว เน้นชีฟองเน้นสะดุ้งกับป้ายโพลี่นะคะ เขาจะเน้นชีฟองเน้นสะดุ้งนะคะลูกค้างานสวยมากตัวนี้ขึ้นห้างได้เลยสบายๆใครรับลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ ใครรับลูกรีวิวส่งฟรี ตัวนี้จะเน้นใหญ่นะคะใครชอบแบบใหญ่มากเออเน้น
อวบ
เน้นใหญ่อะ
หอมเลย
สี่สิบ สี่สิบสองขึ้น ใครชอบใหญ่มากก็เอาตัวนี้ได้
ชอบดมอ่ะ เสื้อผ้าหอมนี่ชอบดมเลย
นะคะเขาจะเป็นชีฟอง้กับสะดุ้งนะคะ
โอ เออนี่สวย
เน้นชีฟองเน้นสะดุ้งเพราะฉะนั้นน่ะสีผ้าเขาจะจัดจ้านมากๆแล้วก็จะได้จำนวนจากชีฟองด้วยนะคะใครชอบเสื้อผ้าลักษณะแบบเบาเย็นใส่สบายไม่ต้องรีดสีผ้าเข้มเน้นชัด นะคะจัดจ้านต้องงานลองโพลี่เลยนะคะ
นี่
เน้นชีฟองเน้นสะดุ้งแบบนี้
ดูดิสวยมาก
ผ้าเบาสบายใส่แล้วเย็นอ่างานปนแบรนด์อยู่แล้วไม่ต้องห่วงลูกค้าไปคัดทำราคาได้เลยตัวงานพวกนี้นะคะลูกค้าบางตัวไม่ต้องรีดขายอย่างเดียวก็ได้ทิ้งปล่อยไว้ก็ได้เพราะผ้าเขา
นี่
มันมันไม่เหมือนคอตตอนที่มันจะยับเหลือ
ใช่นี่ปล่อยแป๊บเดียวก็นี่แล้ว
หรือเหลือเหลือดีนินใช่คือทิ้งไว้เฉยๆก็ได้ผ้าเขาเขาเรียบอยู่แล้ว
ดูดิ สวยมาก
ผ้าเขาจะสีชัดค่ะพวกโพลีชีฟองนะคะ สองพันสองร้อย บาทกับงานเกรดขึ้นห้างพี่เอาขึ้นห้างได้เลย
อ่าสองพันสองแล้วนะจ๊ะเขาจัดโปรแล้วจ้า
ลูกค้าขึ้นห้างได้เลยนะคะรุ่นนี้สบายๆนะคะ อุ้ย
ไปเลยนี่เอาเดี๋ยวคุมให้คุมเอง
วัดไซส์อีกบอกเนี่ยเออไม่ก้มเลยเจ็บหลัง
อะไรลวงไม่ต้องเดี๋ยวคุมเอง
ลูกค้าวัดไซส์ยิงป้ายแบบสบายๆเลยนะ
นี่ สวย เฮ้ยฮันเดอร์
ใส่สบายมากเย็นมาก
ฮันเดอร์
เนี่ยชีฟองทั้งนั้นเลยลูกค้าดู มันจะเป็นเน้นชีฟองกับสะดุ้งนะคะ ลูกค้า เป็นลักษณะแบบผ้าเย็น ผ้าหน้าร้อนอย่างเงี้ย ใครชอบแบบแนวชีฟองนี่มาเลย แล้วสี
มาเลย
แจ่มสีจัดมาก
นารอน
เห็นไหมสวย
บ้านเราก็ต้องนาร้อนพี่ตรงอย่างนี้เลย
มันร้อนตลอดเวลาลูกค้าแต่ว่าครึ้มๆอยู่นะ
ใช่เนี่ย ตรงชีฟอง
แต่ไม่ตก
ไม่ตกเลย
แต่ฝั่งอีสานต้องเห็นเพราะว่าตกอยู่
นี่ไม่ตกเลย
เนี่ยลูกค้าเนี่ยชีฟองเห็นไหม
อันนี้ดูแคนไอแคนเนี่ย
เนี่ยคุณใส่หุ่นได้เลยนะเนี่ย สวยมากจนน่ารักนี่แขนอะไร
แคนแบบ
แขนกระดิ่งเหรอ แขนอะไรแขนคุณนาย
แคนมันใหญ่ แคนหมาอะพี่ ข้ามา สวยมาก
เนี่ยลูกค้า แต่ตัวนี้ใหญ่นะคะ บอกก่อน สตาร์ทอกประมาณ สี่สิบ ขึ้นไปเลยนะ สี่สิบ สี่สิบสอง ขึ้นไปเลยเห็นไหมคะ
มันไม่กินมันไม่กิน
เนี่ยแขนแบบเนี้ยลูกค้า อ๋อ อันนี้เขาติดกระดุม กระดุม ตัวใหญ่ ตัวนี้แบบอวบอ้วนมาค่ะ อวบอ้วนมาทางนี้เลย ผ้าเย็นสบาย สองพันสองร้อย ลูกรีวิวส่งฟรีนะคะ ถ้าเทียบกับงานป้ายอื่นก็เพิ่มขึ้นมาอีก
บอกมันไม่
สองร้อย นี่แบบได้งานฉ่ำๆอย่างนี้ ใครชอบแบบลักษณะเน้นชีฟองอย่างเงี้ย มาเลยค่ะพี่ เน้นชีฟองในสะดุ้งนี่มาเลยนะ บางตัวน้องก็ติดกระดุมนะ โชว์โชว์ไปก่อน
ใช่ โอ้ยนี่สวยนี่สวยมาก
ตัวนี้ใส่ดีมากนะ เนี่ยตัวนี้ก็เป็นงานเหมือนงาน เหมือนงาน อินเดียไหม
สวยมาก
อารมณ์แบบแนวอินเดียปักเอออินเดียจริงด้วยนะเขาเขียน
เนี่ย
made in India จะเป็นงานปักกระจก เหมือนพวกปักกระจกข้างหลังเป็นชีฟองค่ะ เป็นผ้าชีฟองแล้วก็อกปักกระจกใส่แล้วแบบ ไปไหว้วัดแขก แขนยาวอิสลามใส่ได้ค่ะ
สวยมาก
สวย นี่ใส่ คือเก๋นะลูกค้า ใส่คู่กับคาปิได้เลยเหมือนซีทรู
มาดิ มาดิมาดิ
เออ
โอ้โหยุงไม่เข้าอ่ะ
เห็นไหม เอาไปตกปลา
เอาไปตัดปลาเลย
เนี่ยลูกค้าในสะดุ้งเน้นชีฟองก็จะมี silk ปนไปด้วยนะ ลูกนี้เขาจะเขียนว่า poly silk ก็จะมี silk ด้วยนะคะ สามผ้าเนี่ยแหละประมาณนี้เป็นการเน้นสามผ้า
ใช่
poly ชีฟอง silk เออประมาณ
ซิลยังไงอ่ะพี่
silk ก็มันลื่นไง ขึ้นมาพี่โต้งคอมเมนต์
อ๋อ
ว่า
ขึ้น
เนี่ยเหรอ
ขึ้นไงบ้าง
ค่ะชุดว่ายน้ำ
ขึ้น ชุดว่ายน้ำเหรอจ๊ะแม่
จัดอ่านหรือยัง
อะไรนะพี่โต้ง
ชุดว่ายน้ำป้ายส้มหรือป้ายจับมือที่มีเข้ามาอีก
พรุ่งนี้เหรอ ป้ายจับมืออ่ะบิกินี่ไม่มีนะพี่ บิกินี่ไม่มีค่ะมันเป็นงานพิเศษนานๆมาที อืมไม่มีแล้วก็ถ้าถ้ามาเราจะแจ้งหน้าเพจอีกทีส่วนพวกนี้ส้มจะเป็นจะเป็นวันพีซป้ายส้มที่จะเข้ามานะคะเป็นงานที่รีวิวเหมือนเมื่อวานเลย
ใช่
ปกติน้องมาน้อย มีไม่เยอะโอ้ยมันสวยจัง พรุ่งนี้ป้ายส้มมาค่ะใช่ แต่เป็นไม่ใช่งานบิกินี่เป็นวันพีซนะคะบิกินี่วันนี้ไม่มีมีแต่รวมแม่เอาน้องแดงไปก็ได้นะน้องแดงขายดีจังเลยอ่ะ
อะไร
อุ้ย
เขาใส่ยังไง
มันล้มมันทำไมมันมาล้มฝั่งพี่วะพี่เขียนร่มด้วย ใครชอบเสื้อสาวอวบตัวนี้งานเกรดขึ้นห้างเน้นไปเลยว่าขึ้นห้างจริงๆเพราะฉะนั้นน่ะ สบายๆเลยพี่ขายงานแพงได้ทุกตัวนะ ขายขายอย่างเงี้ยแปดสิบแปดสิบแปดสิบได้หมดเลยนะพี่ๆก็มาขายเซ็นทรัล
ใช่ขึ้นห้างได้เลย เนี่ย
โลตัสบิ๊กซีได้สบายๆตัวนี้ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยใส่สบายสบาย
อยากชีฟองทั้งนั้นเลยชีฟองสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่สบาย
เนี่ยผ้าเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะพี่แทบจะไม่ต้องรีดอะไรเลยคือแบบทิ้งไว้อะ อันไหนไหนพ่อ
เปิดกางเกงเอวยืดไหมคะ
อ๋อพ่อโชว์ เอวยืดญี่ปุ่นเหรอแม่ โอ้ยเดี๋ยวหนูอาจจะไม่ได้เปิดอีกสองวันนะหนู เปิดหรือเปล่าวะ ถ้าแพ้อืมแวะได้จะแวะมา
ใช่
พอดีมีธุระค่ะคุณแม่
โอ้โห ทำไมมันหนักอะไร
แต่อยากได้งานงานอะไรต้องรีบสั่งนะเพราะว่าเวลาของมาเนี่ย พอเวลาของแบบเป็นที่ต้องการของตลาดลูกค้ามันไปไวมากแล้วมันจะไม่เหลือให้พี่เลยพี่ต้องรีบเอาเนี่ยซิลก็จะเป็นงานมันลื่นอย่างนี้เนื้อซิล
ไข่มุก ไข่มุก
นะคะเนี่ยชีฟอง
ไข่มุกสวรรค์
บอกก่อนเลยนะคะว่าตัวนี้เน้นใหญ่ จะหาแบบอกกลางๆอย่างเงี้ยน้อยส่วนใหญ่จะสี่สิบ
ใส่แล้วสวยด้วย
สี่สิบสองบวกนะไซส์พิเศษมาทางนี้
สวยด้วย
ใครชอบแบบอกห้าสิบมีอยู่ในนี้มี นะคะอันนี้น่าจะประมาณสี่แปดได้
นี่
คือจะบอกว่าตัวเนี้ยออกอย่าเยอะเออต้องใช้คำว่าแบบนี้ออกอย่าเยอะ ไซส์อย่าเยอะ เน้นชีฟองเน้นสะดุ้งเน้นโพลีมันเขียน poly silk เนาะนี่ห้อ L บนแบรนด์ค่ะพี่
ใช่พี่ เขียนโพลี
มันเขียน poly silk ค่ะอันนี้วินเทจสวยนะ
ทอมมี่วะ สวยมาก
น้องน่ารักลูกค้างานขายง่ายค่ะสบายๆใครรับลูกรีวิวก็แจ้งได้เลยนะคะลูกค้า
สวย
ผ้าสีเขาจะแบบเจ็บสีจัดจ้าน
สีแบบ
สีเขาจะจัดเขาจะเจ็บ
โอ้ยลูกไม้ สวยมาก
นี่มีอันนี้ด้วยผ้าแก้วเออพังงานผ้าแก้วเราหายไปไหนวะตั้งนานละ ไม่มาเลยมีงานผ้าแก้วลูกค้าเออใช่งานผ้าแก้วพี่ไม่มาตั้งนาน ไม่ตาย
พระแก้วล้วนอ่ะพี่
ใช่แก้วล้วน ร่วมสองปีแล้วอ่ะแก้วล้วนเอาขาวหล่นไปแล้วพี่โชว์ไปแล้วนะ
โตละเห็นละจ้ะ
เห็นละรู้อะโชว์แล้วอะ
แต่มันสวย
แต่มันสวยอันนี้ผูกเอว
อ่ะนี่
ผูกหลังนี่ก็น่ารักสีม่วง มีซับด้วยนะคะมันถ่วมๆกันนิดนึงเพราะว่าบางตัวเนี่ยเขาเย็บซับติดมาเลย
สวยสวย
เขาเย็บสายเดี่ยวซับติดมาเลยจ้ะแม่
นี่คุณนายเขาใส่อะพี่อย่างเงี้ย
โอ้กับตะเข็บวนเวอร์มาก ผ่าน
โอเคเนี่ยคุณนายเขาใส่อย่างเงี้ยขึ้นห้างสบาย
เนี่ยผ้าเขาจะบางเบาสบายลูกค้าถ้าเป็นพวกชีฟองอะเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะกระสอบถามว่าเขาก็จะได้จำนวนนิดนึงนะลูกค้าจ๋า เนี่ยแล้วคือต่อให้พี่ใส่เป็นแขนยาวผ้าเขาก็ไม่ร้อนเขาระบายอากาศเพราะผ้าเบามาก เบาสบายมากใส่แล้วเนี่ยคุณหนูคุณนายมากเนี่ยพี่ไปใส่กับสีผ้าส่วนสีขาวนะลูกนี้นะ คุณนายขั้นสุดนะเนี่ยทรงเชิ้ตอย่างเงี้ย
มัน มันเยอะจัง
เห็นไหมหรือว่าจะใส่แบบ คนตัวผอมใส่ก็ได้เก๋ๆใส่ข้างเดียวกับทรงเนี่ยบอยได้เลย เดี๋ยวนี้เขาฮิตเหน็บแบบข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งปล่อยนะแม่นะ ใส่เป็นเชิ้ตคลุมอย่างนี้
อืมสวย
เดี๋ยวนี้เขาฮิตแบบใส่แบบนี้นะ ข้างหนึ่งปล่อยข้างหนึ่งเนี่ยนี่คือ oversize นะ แล้วคือใส่กับคนตัวเล็กนะตัวใหญ่เขาไม่ใส่เขาจะใส่แบบทิ้งๆอย่างเงี้ยเก๋ๆเนี่ยพี่ขายคนตัวเล็กได้ด้วยนะเขาก็ไม่ใส่ตัวใหญ่ตัวแบบพอดีแล้วรัดได้แล้วเดี๋ยว แต่ตัวเนี้ยคือออกใหญ่มากเยอะเพราะฉะนั้นน่ะ พี่ๆถ้าหาอวบกลางๆอาจจะหาได้น้อยในงานกระสอบนี้นะ
นี่
แต่สวยบอกเลยสวยตัวเนี้ย ปีนึงจะรีวิวสักทีสองทีเนาะ นางแบบว่าไปด้วยตัวของมันเองอะไม่ต้องเปิดโชว์เลย
ใช่
อืมไม่ต้องเปิดโชว์เลย
ลูกค้าประจำเขาไม่เยอะ
ใช่ เอฟ ซี นางมีเยอะนางอยู่ของนางไปเรื่อยๆเรียบเรียบเคียงเคียงของนางไปโอ๊ย ใส่ จริงๆลูกค้างานคลุมอย่างนี้เกรดนะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวพอหน้าร้อนลูกค้าใส่คลุมแดดคลุมไปทะลงทะเลกัน แล้วบางคนแบบสมมติว่าเราใส่แขนกุดอยู่บ้านใช่ไหม อยากจะไปวัดอ่ะคลุมไปสุภาพเลยค่ะ ตัวเดียวร้อนจักรแลร้อนก็พัดไป ใช่ปะ เนี่ยเราสุภาพขึ้นมาทันที แค่เรามีคลุมหนึ่งตัว สมมุติเราอยากใส่ใส่เดียวเราเราร้อนอยู่บ้านเราคลุมไปเงี้ยนั่งมอไซค์วินไปทำงาน ก็ได้ เปลี่ยนลุคไปได้เลยกับเสื้อคลุมหนึ่งตัว ลูกค้าจ๋า ชีฟอง น้องไข่ดีมากชีฟองคลุมทะเล
ก็สวย
ส่วนตัวชอบคลุม เพราะรู้สึกว่ามันทำให้เราแบบเปลี่ยนลุคไปอีกเสื้ออีกตัวนึงได้เลยนะคะ mix and match ไปเรื่อยๆลูกค้าเห็นไหมมันได้หมดเนี่ยสิบบาทตัวละสิบบาทแม่ สิบบาทจ้ะ
วินเทจ
นี่เราเปิดราคาแบบให้ดูนะหลายป้ายเลยเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเสื้อสาวอวบมีประมาณสิบป้ายตอนนี้ลูกค้าเลือกได้เลย
เราอยู่
และนี่ปล่อยราคาให้แบบว่าโปรโมชั่นไปอีก สองพันสองร้อย พอยาวๆไปสำหรับหน้าร้อนปีนี้นะคะลูกค้าไม่รู้มันจะร้อนถึงไหนอ่ะแต่เอางานหน้าร้อนมาขายให้ด้วยนะคะจาก
ว่า
สองพันห้าร้อย
แต่ว่าร้อนแน่
เหลือสองพันสองร้อย พอ ไม่รู้จะร้อนถึงไหนนะ
ๆแต่ว่าร้อนแน่
ร้อนแน่ร้อนแล้วตอนนี้
ๆร้อนแล้วแรงอีกร้อนต่อ
ตอนนี้ร้อนแล้วร้อนต่อไม่รอแล้วนะ น่ารักสวยชีฟองเยอะสะดุ้งเยอะนะคะลูกค้า ลูกค้าอยู่หน้าแถวนี้ก็มาเลือกกระสอบได้เลย แขวนไม่ถูกแล้วจ้า เอินอื่นไม่ค่อยออกอ่ะ
ขาวแบบขาวโบ้เลยดูดิ
พื้นคิ้ว สปอร์ตมาหนึ่ง
นี่ ซิวอันนี้พาซิว
ใช่ผ้าซิลก็จะมันลื่นนะลูกค้าจะเล่นไฟหน่อยจะเงาเงา ดูแบบคนรวยคนรวย
อันนี้ดุงนี่สะดุ้งคนแค่หา
เสื้อชั้นในแบบไม่มีโครงมีไหมคะ
เสื้อชั้นในไม่มีโครงไม่มีค่ะพี่เสื้อในอะมันจะมีทั้งปนโครงและไม่ปนปนโครงนะพี่มันจะเป็น ไอ้พวกนั้นเป็นลักษณะเป็น sport bra ไหม
ใช่
อืม เสื้อในยังไงมันก็กระสอบคนก็ต้องใส่มีโครงอ่ะ เสื้อในเพลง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  นี่หนูเพิ่งจะเห็นตัวนี้เล็กสุดในกระสอบมันเนี้ย เนี่ยลูกค้าเล็กสุดเท่านี้แหละ ใช่ไหมอกสี่สิบไหมนี่คือเล็กสุดของเขาหนึ่ง เอ็กซ์ คือหาไซส์ L ไม่ไม่ไม่เจอเลยนะไม่เห็นอันนี้หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ คือหนึ่ง เอ็กซ์ แอล เปล่า ไม่รู้จริงๆเยอะมากเห็นพี่จะสังเกตดูเราจำนวนเขาเยอะเพราะผ้าเขาไม่ได้หนา
โอ้ยังไม่หมดเลยพี่เยอะมาก
เนี่ยหนูถึงบอกอ่ะไองานหน้าร้อนอ่ะเนี่ยเอามาขายให้พี่ดูเปิดให้พี่ดูดูงานหน้าร้อนบ้านเรา
ดูดิ สวยๆนั่นเลย
งานเออตอนไหนที่มันแบบ
กองขายได้เลยเนี่ย
เหมาะกับขายอันนี้เป็นโพลีนะคะ ผูกเอวหลัง
ขาดอัวเอาไปขายแล้วก็กอง
เออผูกเอวสำหรับลูกค้าแบบอยากให้มีสวดทรงองค์เอวเนอะทำให้ดูเอวเล็ก ดูตัวเล็กเอวคอดเอวคอร์ดเอวแบบนาฬิกาทรายผูกเอวไปจ้ะ อืม เห็นไหมอันนี้สะดุ้งนะคะสะดุ้งอย่างเงี้ยคือพี่ไม่ต้องรีบ
เสื้อได้
ทิ้งไปเลย โยนมาข้างหลังนะเวลาพี่จะแบบขึ้นราวนะพี่ดูเลยหนูหนูแขวนชายเนี่ยถ้าหนูรับตั้งร้านหนูแขวนชายนี้ส่วนโสภาราวนั้นของหนูราวนี้นะ เราแบ่งกันนะแม่นะ แล้วแต่คนชอบ
คนเราชอบไม่เหมือนกัน
ชอบไม่เหมือนกันเราก็วางราวไม่เหมือนกันตอนนี้เราเป็นคู่แข่งกันสองร้าน
นี่อันนี้สวยนะ
เห็นไหมลูกค้าสวยออก ส่วนตัวจะชอบดอกอืม ด้านดอก
เอ้ยนี่สวยมาก
ซิลแขนยาวนี่พี่อิสลามน่าจะชอบ เนี่ยจ้ะ
อันนี้ก็สวย
แย่งแย่งค่ะ สวยดูทุกตัวนั่นแหละเอ้ยมีงานเหมือนมีงานสปอร์ตไปด้วยเหมือนกันนะ นี่มันต้องเจออย่างนี้
เนี่ยสวยไปดูดิ จะแขวนไม่ได้มันยับ
แม่แม่ต้องเจออย่างนี้
ถูดูสิ เอาแบบเอาโบ๊ะ
เนี่ยลูกค้างานขายดีอยู่นะโพลีส้มนี่น้องแบบไม่ต้องเปิดเลยอ่ะ
แต่วันนี้อยากเปิดที่สุด
ทำไมมันเยอะจังเลยวะ งานพื้นอย่างเงี้ยสวยนะลูกค้าใส่แล้วคุณนายเวอร์แบบ ใส่แล้วคุณนายเลย
อืม
ขอดูลายโซ่หน่อย สู้ไส้กุญแจมือค่ะลูกค้าค่ะอ่ะใครเอาลูกรีวิวบอกพูดเยอะเจ็บคอละเจ็บคอจริงนะวันนี้
ลายเสื้อดูสวยมาก
แต่ตัวนี้น่ารักตัวนี้ปักเหรอคะ
เสื้อผ้าหอมมากนะ
เป็นผ้าแบบเหมือนแบบซิลๆเนาะไม่เชิง ผ้าอะไรไม่รู้ลูกค้าเหมือนมันลื่นอะ อะไรสักอย่างแขนยาวนะคะค่ะน่ารักมากตัวนี้น่ารัก
อืมสวยมากดูดิ
แขนยาวแขนจ้ำ มองเห็นลายปัก คือว่าหยิบดอกๆมาให้ลูกค้าดูก่อนชอบสีมันจัดดีเนาะลูกค้าเนาะอ่ะหลายตัวนะคะทรงแบบนี้เขาจะมีซับให้ด้วยเขาจะเย็บติดไปเลยนะลูกค้า
นี่ลูกไม้ก็มีพี่นี่
แหลมๆไปบ้างเพลงครับผมเพลงหมดแล้วครับผม บูลลี่นะคะลูกค้า เนื้อเย็นๆใส่สบายผ้าแก้วค่ะ จุดเด่นของเขาเลยนะคะลูกค้างานเป็นแบบเสื้อเหมือนผ้าโปร่ง งานแบบผ้าเบาๆผ้าแบบเย็นๆอย่างเงี้ยผ้าแก้ว นะคะนี่ก็ทรงผ้าแก้วเหมือนกันแต่แต่พวกนี้ต้องรีด เนาะเสียดายเนาะที่มันเห็นไม่ใช่อันนี้เอาไปไปขายได้ป่าวะ
อืมสวยมาก
เนี่ยลูกค้ามันจะเป็นแบบผ้าแก้วอย่างเงี้ย
ขายได้พี่
น่า น่าไปขายนะ ลมมันเนาะ เนี่ยพี่โชว์เลยไม่ต้องรอ
สวยสวยตรงกลาง
ดึงขึ้นมากลางเลย ดึงขึ้นมากลางเลยอันนี้เสื้อ
ใส่ตรงกลางไงพี่
ใส่สงกรานต์เหรอ กระดุมอยู่เนาะ
ใช่ตรงกลางนี่บอกเลยเขาซื้อรายรอบหมดอ่ะ
แม่ตัวใหญ่มาก กระดุมอยู่แล้วนี่กลางเลยครับผม อืมชีฟองนะเนี่ย เอาติดกระดุมแค่นี้พอ มีนะกระดุม เสียเวลาติดเนาะมันจะไม่เห็นตรง ต้องมันต้องอกใหญ่กว่านี้หน่อยจะใส่เต็ม เบาสวย ตอกมาก่อน กลางไปเลยยืนทำไรเดี๋ยวมันเตะ บางเหรออ่ะ อันนี้ใส่ยังไงอะปีกค้างคาวค่ะตรงนี้เป็นซิลค้างคาวก็
อืมสวยมาก
ข้อถ่วง แล้วดูลมเนี่ยเห็นไหมว่าผ้าเขาเบาจริง เบาปิวไปเลยขยับนิดนึงนะจะได้เห็นทรงลูกค้าจ๋า หนูถ้าจะตัวใหญ่หน่อยเพราะว่าหนูไซส์ เอ็กซ์ เอส ด้วยซ้ำ ผ้าเบาตัวนี้ซิลค่ะ
อืมสวย
ซิลเหมือนกันตัวนี้ก็ซิลเหมือนกันสวยอันนี้ชีฟอง ตัวนี้ก็น่ารักเนาะ เอองูฟ้าว่ะ ใส่คุณไปไหนอะ
อยู่ข้างในนี่
หนึ่งตัวไปใส่หุ่นฟ้ามา มาสิดิสโก้ฟ้า
โอ้สีขาว เรียบ
อืมเห็นไหมอันนี้ที่ถึงบอกใหญ่ตัวนี้เนี่ยห้าสิบหกสิบแล้ว
สวยสีขาวอีก เหมือนกันเลย
ไซส์เขาแบบใหญ่โอ้ยลูกค้าขาสวยจังเลย อ๋ออันนี้เป็นกล้ามปูเหรอ เก๋ ไม่อยากติดกระดุมมันติดแล้วไปไหนเต็มราวแล้วเหรอ
เอาเยอะ
เต็มทำไมอ่ะยังสวยๆเยอะแยะเลย
สวยเยอะมาก
อยากใส่ไปหมด ขับวิน เห็นไหม ตัวเดียวก็เก๋ได้ลูกค้าจ้ะตัวนี้ใส่กับเกาะอกนะหรือเสื้อสายเดี่ยว อันนี้ขายคนตัวผอมได้เลยพี่จ๋าสวยจังเลยอ่ะ
นี่ก็สวยพี่นี่ก็สวยอืม
สวยเฉย ขโมยแล้วหนึ่ง ปิดจ้ะ
ไม่เจอแล้วพวกนี้
ไอเอฟก็สอบรีวิวไปไม่เห็นแล้วนะตอนนี้ อ้าวมาตัวสุดท้ายไปแล้ว
<laughs> มา ดูกันดิ
ลูกค้าใครรับตัวรีวิว ส่งฟรีนะคะ สองพันสองร้อย ป้ายอยู่ไหนเนาะ อ่ะโชว์ป้ายลูกค้าเลยป้ายดูที่ราวกัน ได้ไปครบทุกตัวลูกค้าจ๋า อ้าวดูนี่แค่ยังสวยเลยแม่ น้องเขาเน้นชีฟองเน้นสะดุ้งนะคะชีฟองลักษณะผ้าเบาแบบนี้เนาะนี่คือชีฟองเนาะ อืมเห็นไหมคะสีสวยมากลูกค้า งานถ้าแบบเน้นชีฟองเน้นสะดุ้งอ่ะสีเขาจะจัดสุดๆอันนี้ฝั่งที่หนูเลือกอันนี้ฝั่งโสภาเลือกเห็นไหมแล้วแต่คนชอบจริงๆ
อืมสีฟ้า
อืม ใครรับแจ้งได้เลยนะคะลูกรีวิวส่งฟรีไม่ได้รีวิวบ่อยๆป้ายส้มขอบคุณค่ะ